กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพผมสุรเชษฐ์ ประวีณวงศ์วุฒิผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกล ท่านประธานครับผมและพรรคก้าวไกล ไม่รับหลักการในร่างพระราชบัญญัติงบประมาณประจำปี 2566 ซึ่งผมจะใช้เวลาประมาณ 20 นาที มาอธิบายเพิ่มเติมจากสิ่งที่หัวหน้าพิธาได้กล่าวไปในเรื่องของงบช้างป่วย ในส่วนที่เกี่ยวกับการคมนาคม ว่าทำไมพวกเราถึงคิดว่าไม่ควรรับ ร่างพรบงบประมาณฉบับนี้ และแน่นอนครับเราไม่ใช่บอกว่าไม่รับอย่างเดียวเราจะให้ข้อเสนอแนะด้วยนะฮะว่า ควรจะเปลี่ยนงบประมาณอย่างไร ผมจึงตั้งหัวข้อในการอภิปรายในวันนี้นะครับว่าเปลี่ยนงบประมาณจากกระจุกเป็นกระจายในด้านคมนาคม ท่านประธานครับจากงบ 63 หลังเลือกตั้งที่เราทำกันมาครั้งแรกจนถึงปัจจุบันงบ 66 นะฮะนี่รอบที่ 4 แล้วนะครับท่านประธาน ภายใต้การนำของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยเตือนเท่าไหร่ก็ไม่ฟังนะครับงบไม่ยอมเปลี่ยนแปลงนะฮะ ปีนี้ก็คล้ายๆกับปีที่แล้วครับงบ 66 ตั้งมา 3.185 ล้านล้านบาท เป็นงบลงทุนเพียง 4.92 แสนล้านบาทหรือคิดเป็น 15.45% แต่ที่มันตลกอะครับก็คือส่วนต่างระหว่างสิ่งที่เรียกว่างบลงทุนกับรายจ่ายลงทุนเนี่ยไม่มีรายการมาแสดงนะครับว่าอะไรนับไม่นับ ทั้งที่เงื่อนไขตามกฎหมายเนี่ยก็คือรายจ่ายลงทุนจะต้องมากกว่าหรือเท่ากับ 20% แต่ที่มีรายการมาแสดงเนี่ยมีเพียง 15.45% และส่วนต่างคืออะไรครับรายการไหนนับไม่นับครับ เราเตือนมาตั้งแต่ปี 63 แล้วนะฮะไม่เปลี่ยนนะครับ และปีนี้ก็เช่นเดิมนะฮะคือกู้มาลงทุนนะครับก็ต้องถามว่าไอ้ที่กู้มาลงทุนเนี่ยลงทุนถูกที่ถูกทางหรือยังสมเหตุสมผลหรือยังการกระจายตัวเป็นอย่างไรยังมีอาการมือใครยาวสาวได้สาวเอาอยู่หรือไม่ และเท่าที่มีรายละเอียดของงบลงทุนนะฮะถ้าไปไล่ดูกันเนี่ยไอ้ที่พอจะนับได้ว่าเป็นการพัฒนาประเทศเนี่ยมีอยู่ 2.6 แสนล้านบาทเท่านั้นเองนะฮะคิดเป็นเพียง 8.16% งบลงทุนนะฮะด้านคมนาคมนี่สูงสุดแบบทิ้งห่างแทบทุกปีนะครับปีนี้ก็เช่นกันนะฮะกระทรวงคมนาคมรับไป 168,000 ล้านบาท ประเทศเราลงทุนคือสร้างถนนกับพัฒนาแหล่งน้ำครับท่านประธาน กระทรวงคมนาคมรับงบลงทุนสูงสุดนะฮะ 34% คือทิ้งห่างแบบไม่เห็นยอดนะครับในขณะที่หลายๆกระทรวงนะฮะได้ต่ำกว่าหมื่นล้านไม่ได้มาแสดงในตารางนี้ครับแต่กระทรวงคมนาคมฮะห่างที่2ห่างที่3แบบทิ้งห่างไม่เห็นฝุ่นเลยครับ แล้วมาดูการกระจุกตัวของงบคมนาคมนะฮะในแต่ละแผนงานดังแสดงในภาพนะฮะก็จะเห็นการกระจุกตัวอยู่บริเวณนี้ครับ เอาไปใช้ในการทำแผนงานบูรณาการการพัฒนาด้านคมนาคมและระบบโลจิสติกส์นะฮะกับแผนพื้นฐานด้านการสร้างความสามารถในการแข่งขัน ท่านประธานเห็นเลยไหมครับกรมทางหลวงรับไปประมาณ 120,000 ล้าน กรมทางหลวงชนบทอีกประมาณ 47,000 ล้าน กรมทางหลวงนี่รวยนะครับรวยสุดแบบทิ้งห่างเลยนะฮะแถมบ้านเราประหลาดครับมีกรมทางหลวงชนบทนะฮะคือทั่วโลกเขาไม่มีกันครับนี่ Thailand only จริงๆอะครับ และส่วนกลางก็แย่งงบกันไปเอาแต่สร้างถนนเนี่ยฮะ มาดูตัวอย่างความล้มเหลวของการใช้งบประมาณกันนะครับอันนี้มาจากเว็บไซต์ทางการของกรมทางหลวงนะฮะ ลงข่าวเมื่อปี 59 ว่าสิ้นสุดการรอคอยบิ๊กตู่กดปุ่มมอเตอร์เวย์บางปะอินโคราชเปิดปี 63 วันนี้วันที่เท่าไหร่แล้วครับท่านประธาน 31 พฤษภาคม 2565 ครับไหนล่ะครับวิ่งฉิว 3 จังหวัดฮะไหนล่ะครับ127 นาทีอะครับ เนี่ยฮะปัญหาของการใช้งบประมาณนะครับเจอโลกเลื่อนเข้าไปอะครับแล้วที่ผ่านมาในอดีตก็มีแต่ข่าวด้านดีของโครงการครับ แต่ไม่เอาข้อเท็จจริงมาพูดกันนะฮะนี่ดูข่าวตัวอย่างจาก Workpoint นะฮะปี 61 สร้างเร็วกว่าแผนคือจริงๆเขาแค่เบิกเร็วกว่าแผนนะครับ เนี่ยฮะจะเปิดวิ่งฟรีปีใหม่ล่าสุดนี่นะครับสงกรานต์สุดท้ายก็เปิดได้แค่บางส่วนนะฮะแล้วผมจะบอกข้อเท็จจริงให้ว่าอีกนานกว่าจะเสร็จเดี๋ยวผมจะโชว์ให้ดูครับ ในเอกสารงบประมาณนะฮะ เล่มที่5นะครับฉบับที่3เนี่ยฮะของกระทรวงคมนาคมเนี่ยก็จะโชว์ตัวอย่างคล้ายๆ อย่างในรูปซ้ายเนี่ยครับที่ทุกๆปีก็จะแสดงมาลักษณะอย่างนี้นะฮะ นี่ในตัวอย่างเนี่ยคืองบปี66ปีปัจจุบันนะฮะ ถ้าเราไปเปิดเอกสารขาวคาดแดงดูก็จะเห็นวงเงินรวมนะฮะแล้วก็งบประมาณที่จ่ายไปในแต่ละปีรวมถึงผูกพันไปในอนาคต ความน่าสนใจอยู่ตรงนี้ครับท่านประธาน เรามาลองไล่ย้อนดูกันนะฮะ ลูกศรสีส้มๆนะครับอันนี้คืองบ66นะฮะผมไล่ดู65 64 63 62ตั้งแต่62นะครับท่านเห็นไหมฮะอันนี้เป็นงบของรัฐบาลที่แล้วนะฮะ62ตั้งมาเท่านี้นะครับแล้วก็ยอดรวมเป็น 1,965 ล้านบาทตามแผนก็คือเสร็จปี63 63นี่จะใช้เงิน469ล้านบาท แต่พองบปี63มาเป็นยังไงครับเราจะเห็นว่างานเริ่มช้านะฮะคือจากที่เดิมเนี่ยตามแผน469ล้านเนี่ยเขาปรับแผนเหลือ316ล้านนะฮะแล้วก็เลื่อนไปเสร็จ64แล้วงบก็ปูดนะครับจาก 1,965 ล้านเนี่ยปูดมาเป็น 2,125 ล้าน พอปี64ฮะไม่บอกความจริงนะครับยังแสดงเหมือนเดิมว่าจะเสร็จปี64ทั้งที่น่าจะรู้ความจริงได้แล้ว65นี้เอาไปซ่อนเลยครับไม่ปรากฏในเอกสารนะฮะคือมีปัญหาแต่ไม่เอามาแสดงอะครับ พอปี66นะฮะเราเห็นปัญหาแล้วครับปี66ไม่ได้ตั้งงบนะฮะปี65ก็ไม่มีงบนะครับเพราะว่างานมันมีปัญหาไงฮะ แล้วถ้าเราไปรวม59ถึง63เนี่ยก็ผิดจากที่แผนที่วางไว้เดิมนะฮะและที่น่าตลกก็คือมันหายไป100บาทนะครับคือมันเป็นโขดอะไรของสำนักงบเหรอฮะ หรือว่าพิมพ์ผิดครับ มันยิ่งตลกใหญ่นะฮะ แล้วก็ตั้งงบผูกพันไปถึง67ก็ต้องถามครับว่าจะเสร็จจริงหรือเปล่านะฮะ มาจับตาดูกันนะครับปีหน้างบ67นะฮะว่าจะมีการเลื่อนอีกไหมงบจะบานอีกไหมและที่สำคัญจะทำตามสเปคที่ออกแบบไว้ไหมหรือไปแก้กันเองหน้างานครับ ที่ผมโชว์ตัวอย่างหนึ่งช่วงนะฮะคือช่วงที่5เนี่ย ไม่ใช่ช่วงเดียวนะครับที่ล้มเหลว ในโครงการกรุงเทพโคราชเนี่ยนะหรือชื่ออย่างเป็นทางการว่าโครงการทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองบางปะอินสระบุรีนครราชสีมาเนี่ยใช้งบประมาณทั้งสิ้นประมาณ 85,000 ล้านบาท เรียกมารายงานในกรรมาธิการนะฮะก็บอกความคืบหน้า 95% แล้วก็หยุดอยู่เท่านี้ตลอดนะฮะท่านต้องเข้าใจนะครับว่า 95% เนี่ยคือเงินที่เขาเบิกไปตามปริมาณงานครับมันไม่ใช่ว่า100วันแล้วเหลืออีก5วันจะเสร็จครับ แล้วตอนนี้ก็ยังก่อสร้างอยู่นะฮะอยู่ระหว่างการก่อสร้างอีก17สัญญา งานก็มีปัญหานะฮะ ผมก็เลยต้องย้อนไปดูครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นก็ปรากฏว่าคสช.เป็นผู้อนุมัติเมื่อปี59เพราะอยากจะเร่งสร้างอะไรใหญ่ๆแต่ไม่ได้รู้เรื่องครับอนุมัติบนแบบเก่านะฮะ ที่เร่งอนุมัติกันนี่คือแบบเก่าเมื่อปี 2551 สภาพข้อเท็จจริงหน้างานมันเปลี่ยนไปหมดแล้วครับ แบบที่เอาไปอนุมัติไปประมูลกันเนี่ยสภาพมันต่างจากข้อเท็จจริงเพราะคุณประมูลปี 59 ใช้แบบปี 51 นะครับ แล้วก็ไปตายเอาดาบหน้าแล้วก็ตายจริงเนี่ยครับ เพราะปี 59 เนี่ยอนุมัติว่าตามแผนจะเสร็จปี 63 แต่ปัจจุบันก็ยังไม่มีวี่แววว่าจะเสร็จนะในเร็ววันแล้วก็มีโอกาสที่งบจะบานสูงมาก ในขาวค่าแดงเล่มที่ผมโชว์เนี่ยนะฮะก็มีการโชว์อย่างน้อย15ช่วง นะฮะที่อย่างเร็วคือเสร็จปี 67 เปิด Google นะครับก็เจอมอเตอร์เวย์ขาดนะครับท่านประธานเนี่ยขาดเป็นท่อนๆอย่างนี้เลยครับอายชาวโลกครับไหมครับ ไปดูหน้างานจริงยิ่งชัดนะครับ ว่าอีกนานแล้วผู้รับเหมาก็ทิ้งหน้างานไปแล้วนะฮะเนี่ยครับสภาพข้อเท็จจริงหน้างานผมไปลงสนามเมื่อประมาณ2อาทิตย์ก่อนเนี่ยครับทิ้งร้างว่างเปล่าครับ คนหายไปแล้วนะคนงานเครื่องจักรถอยไปแล้วนะครับนายช่างที่ควบคุมโครงการยังถูกย้ายไซต์เลยครับ แล้วก็ปล่อยสภาพอย่างเงี้ยฮะ นั้นอีกอย่างน้อย20เดือนครับจึงจะเสร็จนะฮะนี่กรณีหากครม.อนุมัติงบเพิ่มนะครับ ถ้าไม่งั้นปัญหายิ่งคาราคาซังนานเข้าไปใหญ่นะฮะ อันนี้ขึ้นบินโดรนนะครับจะเห็นปัญหานะฮะมีการแบ่งสัญญา O&M นะครับถ้าวิ่งไปก็ลุยโคลนอย่างเงี้ยครับมอเตอร์เวย์บ้านเราเนี่ยฮะอันนี้นะฮะสภาพ main line เลยนะครับทางหลักเนี่ยซึ่งการออกแบบไว้แบบ at grade แต่ออกแบบไว้ปี 51นะฮะประมูลกันปี 59 ข้อเท็จจริงเนี่ยมันเปลี่ยนไปหมดแล้วฮะก็เลยต้องไปปรับแบบไปสร้างเป็นสะพาน ราคาเท่าไหร่สมเหตุสมผลหรือไม่ใครมีอำนาจเปลี่ยนแบบ เดี๋ยว ทางรัฐมนตรีก็คงมาชี้แจงแบบอ้อมแอมนะฮะว่า แต่งตั้งกรรมาธิการมา2ชุดตรวจสอบนู่นนี่นั่นประเด็นอยู่ตรงนี้ครับท่านประธานคือต้องตอบให้ได้ว่าใครผิดครับไม่ใช่ว่าเคลียร์แล้วจบแบบมึนๆนะฮะ ข้อเท็จจริงมันชัดครับว่างบบานงานช้างานมีปัญหาใครผิดครับ หรือจะเคลียร์แล้วจบแบบมึนๆไปครับ ประชาชนไม่ได้ใช้ประโยชน์เดือดร้อนจริงนะครับ มาดูความเหลื่อมล้ำกันนะฮะของระบบราชการรัฐราชการรวมศูนย์แบบไทยๆนะครับ เนื่องจากกรมทางหลวงก็ดูได้เฉพาะในเขตทางของตัวเองนะเป็นหน่วยงานส่วนกลางเนี่ยเขาก็มีงบมากมายนะฮะไปทำมอเตอร์เวย์นะฮะทำ frontage road อะไรไปท่านเห็นความแตกต่างของจุดนี้ไหมครับเนี่ยคือนอกเขตนะฮะจุดนี้ก็คือจุดนี้ครับ ไอ้ที่ถนนดีๆเนี่ยฮะจากงบส่วนกลางครับแต่ท้องถิ่นเป็นอย่างนี้ครับ มอเตอร์เวย์ส่วนกลางนะฮะโครงสร้างใหญ่โตแต่ถนนข้างล่างเป็นยังไงครับ ส่วนกลางนี่งบมากเหลือล้นนะฮะ แต่ท้องถิ่นก็อย่างที่เห็นในภาพนี้ฮะยากจนสุดขีดนะฮะ ตอนผมไปลงสนามเนี่ยนะครับมีชาวบ้านเดินเข้ามานะฮะเพราะว่านึกว่าผมเป็นผู้รับเหมาหรือเป็นข้าราชการมาตรวจงานเนี่ยเขารีบวิ่งเข้ามาด้วยความดีใจเลยครับว่าเนี่ยช่วยมาซ่อมถนนให้เขาหน่อย เพราะถนนหน้าบ้านเขาพังอย่างเงี้ยครับถนนที่เขาใช้เป็นประจำเขาพังอย่างเงี้ยแล้วที่พังนี่ไม่ใช่เพราะอะไรนะครับเพราะการก่อสร้างมอเตอร์เวย์ครับเอาเครื่องจักรอะไรไปลงไปทำอะไรต่างๆแล้วตอนนี้เป็นไงครับผู้รับเหมาก็ทิ้งหน้างานไปแล้วฮะไม่มีใครไปซ่อมให้เขาแต่เขาเดือดร้อนอยู่อะครับ เนี่ยฮะความเหลื่อมล้ำแบบไทยๆนะฮะส่วนกลางเนี่ยงบเยอะมากนะครับผลาญไปกับโครงการซ้ำซ้อนระหว่างเมืองเยอะแยะไปหมดนะฮะทำรถไฟทางคู่นะฮะแล้วก็จะเบิ้ลอีกคู่หนึ่งอ่ะพูดง่ายๆทำจาก1ไป4ทำโครงการรถไฟความเร็วสูง นะฮะแล้วยังฉลาดน้อยกว่านั้นนะครับทำมอเตอร์เวย์ไปตัด demand กันเองอีกแล้วไหนละ mode shift นะฮะ เนี่ยครับใส่โครงการซ้ำซ้อนไปเยอะๆงบหลายแสนล้านบาทไปเยอะๆนะฮะสำหรับระหว่างเมือง แล้วในเมืองล่ะครับ ท้องถิ่นแทบไม่มีงบนะฮะ ไอ้ที่เขาฝันว่าอยากจะสร้างเมืองนะฮะและการสร้างเมืองนี่ทุกคนได้ใช้ทุกๆวันนะครับระหว่างเมืองเนี่ยคนรวยได้ใช้นานๆทีแต่สร้างเมืองเนี่ยทุกคนได้ใช้ทุกๆวันแต่ตอนนี้ครับขอแค่ซ่อมถนน ให้มันใช้การได้ซ่อมของที่มีอยู่ให้ใช้การได้เขายังไม่มีงบเลยครับ แล้วเขาก็บอกด้วยนะฮะว่ามอเตอร์เวย์นี่เขาคงไม่ค่อยได้ใช้หรอกเพราะว่ามันแพงและปกติเขาก็ไม่ได้เดินทางไปกรุงเทพหรือไปโคราช แต่ไอ้ที่ถนนที่พังเนี่ยเป็นเพราะโครงการนี้ไปทำให้เขาพังแล้วตอนนี้ผู้รับเหมาก็ทิ้งหน้างานไปแล้วอะครับแล้วเขาก็เดือดร้อนค้างอยู่อย่างนี้ครับ มาดูตัวเลขกันยิ่งชัดนะฮะ อันนี้เป็นตัวเลขแสดงความเหลื่อมล้ำนะฮะที่เราจะต้องลดความเหลื่อมล้ำโดยการแก้ปัญหาเชิงโครงสร้างของงบประมาณนะฮะอันนี้คืองบกรมทางหลวงกรมทางหลวงชนบทนะครับแล้วก็ท้องถิ่นนะฮะผมเปรียบเทียบ dimension ให้ดูก็คืออันนี้คือความยาวถนนเอามา normalize ต่อ2ช่องจราจรแล้วนะครับ งบซ่อมต่อความยาวอันนี้คือรายจ่ายลงทุนทั้งหมดของกรมแล้วก็เอางบซ่อมมาหารด้วยรายจ่ายลงทุน ท่านประธานเห็นอะไรไหมครับกรมทางหลวงเนี่ยได้งบไปประมาณ 300,000 บาท ต่อการดูแลถนน1 กิโลเมตรในการซ่อม กรมทางหลวงชนบทได้ไปประมาณ 360,000 บาทต่อ1กิโลเมตรขณะที่ท้องถิ่นได้อยู่ 58,000 ครับ ดูแลถนนเยอะแยะไปหมดนะครับแต่ไม่มีงบไปให้เขานะฮะ และที่น่าแปลกใจก็คืออย่างกรมทางหลวงนะครับมีเงินเหลือเยอะแยะเลยฮะเพราะว่าซ่อมอยู่ประมาณ 20% ที่เหลืออีก 80% นี่คือเอาไปทำอื่นๆโดยมากก็ไปสร้างโครงการใหญ่โตเมกะโปรเจกต์อะครับ ไปสร้างนู่นสร้างนี้เยอะแยะไปหมดทช.ก็เหมือนกันนะฮะซ่อมไปประมาณ40เหลือไปเล่นนู่นเล่นนี่อีก 60% ที่สำคัญทลทช.ก็แย่งกันสร้างถนนแล้วก็แย่งกันสร้างถนนแบบมั่วไปหมดด้วยครับ งั้นท้องถิ่นเนี่ยขาดเงินแม้แต่จะซ่อมถนนที่มีอยู่นะฮะแต่ส่วนกลางเนี่ยอู้ฟู่ไปกับเมกะโปรเจกต์ครับ มาดูตัวอย่างความเหลื่อมล้ำกันดังแสดงในภาพนะฮะภาพซ้ายใหญ่ๆเนี่ยก็คืองบประมาณจำนวนมากที่ไม่ได้ระบุจังหวัดเพราะว่า ต่ำกว่า1ล้านบาทก็ไม่รู้เอาไปแจกที่ไหนกันนะฮะแต่ที่เห็นแจกกันแน่ๆนะฮะงบเกิน1ล้านบาทเนี่ยก็แจกตามจังหวัดที่เห็นนะครับสี่เหลี่ยมใหญ่ๆก็คือได้งบมากนะฮะ คือเราจะอยู่ในระบบมือใครยาวสาวได้สาวเอาอย่างเงี้ยเหรอครับ ความยุติธรรมมันอยู่ตรงไหนครับ เอาตัวเลขนี้นะฮะมาวิเคราะห์ในเชิงลึกยิ่งเห็นเลยนะครับ บุรีรัมย์นำโด่งนะฮะไม่ใช่ผลบอลนะครับท่านประธาน แกนตั้งนะฮะคืองบซ่อมที่กรมทางหลวงกับกรมทางหลวงชนบทได้รับ ในแต่ละจังหวัดนะฮะหารด้วยค่าเฉลี่ยของทุกจังหวัด นั่นแปลว่าถ้าค่า 1.0 เนี่ยก็คือค่าเฉลี่ยของทุกจังหวัดนะครับ แกนนอนก็คือรายชื่อจังหวัดเรียงจากมากไปหาน้อยที่ได้งบนะฮะบุรีรัมย์ได้มากกว่าค่าเฉลี่ยถึง 4.29 เท่า ตามมาที่สุรินทร์ 3.58 เท่า แล้วท่านไม่สงสารจังหวัดระนองอ่างทองชัยนาทลำพูนสมุทรสงครามอำนาจเจริญกระบี่สิงห์บุรีหนองคาย พังงานราธิวาสภูเก็ตยะลายโสธรตราดสมุทรสาครระยอง อีกเยอะแยะไปหมดที่เขาได้ต่ำกว่าค่าเฉลี่ยเยอะๆเหรอครับ คือเราจะอยู่กันอย่างนี้ใช่ไหมฮะ เราจะอยู่กันในระบบมือใครยาวสาวได้สาวเอาอย่างนี้เหรอครับ ไหนล่ะครับการกระจายงบอย่างทั่วถึงและเป็นธรรมที่พลเอกประยุทธ์ชอบพูด เนี่ยมือใครยาวสาวได้สาวเอาชัดๆ นั้นเราต้องลดความเหลื่อมล้ำนะฮะนอกจากในเรื่องของงบประมาณเนี่ยมีเรื่องของอำนาจด้วยครับ คือการคมนาคมเนี่ยเวลาเราพูดถึงเนี่ยมันมี2บริบทที่สำคัญก็คือคมนาคมในเมืองกับคมนาคมระหว่างเมือง คมนาคมในเมืองเนี่ยก็คือชีวิตความเป็นอยู่ในชีวิตประจำวันอย่างเช่นว่าจากบ้านไปทำงานจากบ้านไปโรงเรียน ระหว่างเมืองก็คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นนานๆทีอย่างเดินทางไปเที่ยวไปเยี่ยมญาติไปต่างจังหวัดอะไรต่างๆงั้นส่วนกลางเนี่ยก็ควรจะดูคมนาคมระหว่างเมืองในขณะที่ท้องถิ่นเนี่ยควรจะดูคมนาคมในเมืองแล้วก็ทำท้องถิ่นให้เข้มแข็งนะฮะคิดสร้างเมืองวางผังเมืองให้ดี และสำคัญก็คือเลือกตั้งดีกว่าแต่งตั้งครับเพราะว่าผู้ที่จะเข้ามาบริหารงบประมาณเนี่ยจะต้องรับทั้งผิดและชอบ แต่ดูปัญหาที่เกิดขึ้นแบบไทยๆสิครับรูปบนนะฮะสีเขียวคือถนนของทรนะฮะสีเหลืองคือทช สีชมพูคือของท้องถิ่นมั่วกันไปหมดเลยอะครับไอ้เชื่อมระหว่างเมืองเนี่ยบางทีก็ทรบางทีก็ทช งั้นต้องแบ่งอำนาจใหม่นะครับในเมืองเนี่ยควรจะให้ท้องถิ่นเขาดูแล แล้วก็ส่วนกลางเนี่ยดูเฉพาะ เชื่อมเมืองนะฮะและถ้าเกิดปริมาณการจราจรหนาแน่นทำให้เมืองติดขัดเนี่ยก็มีบายพาสได้ครับแต่บายพาสก็ต้องเป็น limited access นะฮะคือไม่ใช่ว่าปล่อยให้เมืองโตตามยถากรรม100 เมตร2ข้างทางแล้วเมืองก็ขยายบานไปมั่วซั่วไปหมดนะฮะงั้นเราต้องปรับอำนาจหน้าที่แล้วก็กระจายงบประมาณเพื่อตอบโจทย์คนในพื้นที่ให้มากขึ้นนะฮะ มาดูตัวอย่างจริงกันครับท่านประธาน ในรูปเนี่ยเส้นสีแดงคือทางหลวงนะฮะ สีน้ำเงินคือทางหลวงชนบทนะฮะและสีเทาก็คือท้องถิ่นถ้าดูในรูปสิครับ คือมันมั่วจริงๆอะครับ อะไรคือหลักเกณฑ์นะฮะว่าแบ่งกันยังไงไอ้ที่เห็นพอเป็นเมืองอยู่นะฮะตีกริดสวยงามอะไรดีๆเนี่ยปรากฏพอซูมอินเข้าไป ค่ายทหารครับท่านประธาน นั้นอย่าบอกนะครับว่าไม่มีงบสร้างเมืองนะที่เมืองทหารเนี่ยคุณยังสร้างได้และสร้างให้ประชาชนเป็นอยู่ดีกินดีเนี่ยทำไม่ได้เหรอ เนี่ยครับประเทศไทยแย่งกันสร้างถนนนะฮะแทนที่จะคิดกันช่วยกันสร้างเมืองแล้วก็ปล่อยให้เมืองเนี่ยโตตามยถากรรม100 เมตร2ข้างทางต้องมียูเทิร์นพอมากๆเข้าก็ต้องเป็นสะพานลอยยูเทิร์นท่านประธานเดินไปต่างประเทศทั่วโลกเนี่ยเดินทางไปเนี่ยเคยเห็นประเทศไหนไหมครับที่มียูเทิร์นนะฮะมันนำมาซึ่งปัญหาอุบัติเหตุรถติดมลพิษนะฮะและถนนบ้านเราก็อย่างที่ว่านี่ฮะอยู่ในระบบมือใครยาวสาวได้สาวเอาเป็นถนนหวยล็อกครับ ไม่ได้สร้างตามความจำเป็นเหมาะสมคุ้มค่าเลย งั้นมาช่วยกันครับมาช่วยกันสร้างรูปขวานะฮะท่านจะเห็นว่าถนนเนี่ยมันมีไฮเออราชีนะฮะเส้นใหญ่เนี่ยก็จะไม่มีบ้านเรือนไม่มีร้านค้าอยู่แล้วก็มีถนนกิ่งซอยพัฒนาเชิงพื้นที่ เนี่ยครับเขาเรียกว่าทำ road hierarchy แล้วก็คิดถึงเรื่องของการ urbanization ทำให้ชีวิตความเป็นอยู่เนี่ยมันดีขึ้นพอเมืองหนาแน่นมากขึ้นก็เอาขนส่งสาธารณะเข้าไปหนาแน่นขึ้นมากๆก็เป็นระบบที่ใหญ่ขึ้น แล้วก็ส่งเสริมคุณภาพชีวิตนะฮะทำโรงเรียนโรงพยาบาล สถานีตำรวจอะไรต่างๆให้มันครอบคลุมทั่วถึง นั้นก้าวไกลเราคิดสร้างเมืองครับแล้วเราอยากช่วยกันนะฮะมาช่วยกันสสในสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยมาช่วยกันคิดสร้างเมือง ไม่ใช่เอาแต่สร้างถนนแล้วปล่อยให้เมืองโตตามยถากรรม นั้นต้องเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนจากกระจุกเป็นกระจาย ปรับสมดุลใหม่เพื่อคนไทยทั้งประเทศ อย่าเลยครับอย่าอยู่ในระบบมือใครยาวสาวได้สาวเอา ก้าวไกลเริ่มแล้วนะครับ ผมและพรรคก้าวไกลเนี่ยได้ยื่นร่างพระราชบัญญัติกระจายอำนาจขนส่งเข้าสภาผู้แทนราษฎรของเราเรียบร้อยแล้วนะครับ ร่างเนี่ยมีอยู่ 23 มาตรานะฮะก็ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงรับฟังความคิดเห็นอยู่นะฮะใครเข้าไปในเว็บไซต์ผมให้ลิงก์นะครับและใน PowerPoint เนี่ยผมก็ให้ดาวน์โหลดจาก Facebook ได้นะฮะสุรเชษฐ์ ประวีณวงศ์วุฒิก็ไปดาวน์โหลดแล้วก็ไปดูกันนะฮะคืออยากให้เกิดการกระจายอำนาจให้ท้องถิ่นนะฮะทุกวันนี้เนี่ยท้องถิ่นทำรถเมล์เองเนี่ยยังไม่ได้นะครับ ขึ้นกับผู้ว่าที่เปลี่ยนบ่อยๆ 2-3 ปีเปลี่ยนทีเนี่ยแล้วก็ไม่ได้รู้ไม่ได้เข้าใจพื้นที่แล้วก็ต้องขออนุมัติกับอธิบดีกรมการขนส่งทางบกคืออำนาจมันอยู่ส่วนกลางนะเพราะฉะนั้นอย่างน้อยเนี่ยในพรบนี้เราอยากให้ท้องถิ่นเนี่ยรวมถึงกทมนะครับกำหนดเส้นทางแล้วก็ราคาได้เองอย่างน้อยทำรถเมล์ในท้องถิ่นได้เองและถ้าก้าวไกลเป็นรัฐบาลเราก็จะหางบประมาณไปให้นะฮะคือกระจายอำนาจและกระจายเม็ดเงินไปสู่ท้องถิ่นอย่างจริงจังหากก้าวไกลเป็นรัฐบาลผ่านแน่ครับแต่ด้วยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นรัฐบาลเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าท่านเข้าใจปัญหาหรือเปล่า ท่านอยากจะอยู่ในระบบมือใครยาวสาวได้สาวเอาอย่างนี้เหรอ มาช่วยกันนะครับเปลี่ยนงบประมาณไทยก้าวไกลทั้งแผ่นดินขอบคุณครับท่านประธาน